สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม rpcc ทุกคนสำหรับวันนี้เอาใจสายแมวทุกคนนะครับใครกำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญต้องเป็นตัวท็อปด้วยนะครับวันนี้ผมพามาแล้วทุกคนกับเจ้า ORA Good Cat ตัว ห้าร้อย Ultra ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ของเราได้เป็นสีดำนะทุกคนรถเพิ่งเข้ามาใหม่บอกเลยว่าสภาพโคตรสวยนะครับโคตรน่าใช้งานสุดๆเลยเนาะซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า ORA Good Cat คันนี้กันนะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างดีไซน์ตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากดีไซน์ด้านหน้าทุกคนก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยทุกคนหน้าตาดูน่าใช้งานสุดๆนะครับตะมุตะมิมากนะเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับมีไฟ daytime running light มาให้แบบนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมในส่วนตัวไฟก็เขียนด้วยว่า intelligent light นะครับนี่เป็นไฟแบบชาญฉลาดนะครับแบบนี้เนาะก็มีในส่วนของตัวระบบ safety ความปลอดภัยทุกคนมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ครบเลยนะเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดนะครับมีกล้องด้านหน้ารถมาให้นะอันนี้นะครับตาโลโก้จะเป็นออร่าประมาณนี้เลยนะสวยงามเนาะแล้วก็พาทุกคนมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเขาเนาะนี่นะครับเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเราทุกคนต้องบอกว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะนี่นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสภาพบอกเลยว่าสวยงามมากนะอันนี้นะครับเห็นไหมตัวแบตอะไรทุกอย่างครับล้างมานี่คือโคตรใหม่นะครับอันนี้เนาะนี่ซึ่งตัวรถนะครับทางเต็นท์เราราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ก็รับประกันให้ทุกคนได้เลยนะว่าตัวรถนะไม่มีการชนหนักการจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนถัดไปทุกคนพามาดูตัวการชาร์จแบตของเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเรากันบ้างเนาะตัวการชาร์จแบตก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับทุกคนกดทีเดียวก็เปิดมาได้เลยนะก็จะเห็นในส่วนของตัวการชาร์จเนาะตัว เอ ซี ดี ซี นะครับมีให้หมดครบนะนี่ในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างทุกคนอันนี้ก็คือลวดลายล้อแม็กของเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเรานะครับก็จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะอันนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะส่วนของตัวล้อแม็กของเจ้า ORA Good Cat ก็เป็นแม็กที่ดูสวยพอสมควรนะอันนี้นะครับโอเคถ่ายขึ้นมาทุกคนในส่วนของตัวกระจกพับข้างกันบ้างเนาะกระจกพับข้างจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเนาะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องก็มีมาให้เนาะพร้อมกับตัวระบบ safety ความปลอดภัยนะครับ Blind Spot Monitoring อันนี้ก็มีมาให้นะทุกคนเห็นไหมเตือนการชนด้านข้างนะครับสวยงามนะทุกคนรถคันนี้นะครับใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ทุกคนสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะแบบนี้นะครับ ORA Good Cat คันนี้เราเอาเข้ามาแล้วทุกคนบอกเลยว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์ด้านท้ายทุกคนก็จะเป็นรถสไตล์ห้าประตูแบบนี้นะครับมีสเกิร์ตมาให้เนาะไอ้เขาเรียกสปอยเลอร์พูดผิดมีสปอยเลอร์มาให้นะแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเบรกตัวที่สามนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยทุกคนมีระบบ safety ความปลอดภัยนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้สี่จุดนะอันนี้นะครับออปชั่นบอกเลยว่าครบเนาะนี่แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะครับก็สามารถใส่สัมภาระได้พอสมควรนะอันนี้นะครับเห็นไหมก็สามารถใส่สัมภาระได้ประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวชุดชุดปะยางฉุกเฉินนี้ก็มีมาให้นะครับประมาณนี้เลย และตัวเบาะเนี่ยก็ยังสามารถพับเบาะได้อีกนะหกสิบ สี่สิบนะทุกคนแยกพับอิสระนะครับดึงเบาะมาก็พับลงไปได้เลยนะครับแบบนี้เนาะ นี่นะครับเบาะให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ ก็จะสามารถใส่สัมภาระได้เพิ่มขึ้นนะทุกคนใครที่เอารถไปขนของนิดหน่อยก็สามารถใส่สัมภาระได้เนาะนั่งหน้ากันสองคนนะครับประมาณนี้เลยนะครับที่สองตัวเจ้า ORA Good Cat คันนี้ของเราถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า ORA Good Cat คันนี้นะครับว่าจะดีไซน์ภายในเนี่ยจะมีเป็นประมาณไหนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวออปชั่นรถของเขาเนี่ยจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า ORA Good Cat ตัว ห้าร้อย Ultra คันนี้ของเราแล้วทุกคนก็ในส่วนของตัวดีไซน์ภายในรถเนาะของเจ้า ORA Good Cat คันนี้นะครับตัวเบาะก็ได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับสีดำโดยได้สีน้ำเงินแบบนี้เนาะเป็นเบาะทรง Alcantara นะครับประมาณนี้เลยโดยได้อ่าเขาเรียกว่าหนังกลับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะประมาณนี้นะดีไซน์สวยงามนะครับตัวเบาะก็ยังดูดีนะครับดูสะอาดอยู่เลยเนาะตัวเบาะยังไม่ผ่านการใช้งานหนักเลยนะอันนี้เบาะไม่ขาดนะครับสวยงามเนาะซึ่งในส่วนของตัวเบาะนั่งคนขับทุกคนก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับประมาณนี้นะนี่นะปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่ แบบนี้เลยทุกคนซึ่งเวลาเราเปิดประตูรถเนี่ยมันก็ยังสามารถถอยหลังให้เราได้อีกด้วยนะนี่นะไฟอัตโนมัตินี่เนี่ยเป็นการลงรถที่ดีขึ้นมากขึ้นเนาะเจ้าออปชันอันนี้ของเรานะครับซึ่งในส่วนของตัวคอนโซลหน้ารถของเจ้า ORA Good Cat ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยดีไซน์สวยงามนะครับ นี่ ซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนต้องบอกเลยนะว่าใครนะครับที่เป็นผู้ใหญ่เนาะอยากซื้อรถให้ลูกใช้งานทุกคนผมบอกเลยว่าหายห่วงเรื่องความปลอดภัยเนาะคันนี้ในส่วนของตัวระบบความ safety ความปลอดภัยคือมีให้ครบมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยมีในส่วนของตัวระบบ parking sensor มาให้นะครับซึ่งเรากดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาเซนเซอร์มีให้ครบเลยนะอันนี้นะครับเห็นไหม ซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนออปชั่นจัดเต็มสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยแบบ multifunction เนาะเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยเลยมีปุ่มวางสายรับสายมีมาให้นะครับระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control มีมาให้นะครับอันนี้เนาะหน้าปัดเรือนไมล์ทุกคนจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลแบบนี้เนาะและเลขไมล์รถคันนี้ทุกคนอยู่ที่เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับมีเตือนแรงดันลมยางอะไรมีให้ครบเลยนะครับเนาะถัดมาในส่วนของตัวจอทุกคนก็จะเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับซึ่งตัวจอก็รองรับในส่วนของตัว เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto ทุกคนแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบนำทาง Navigator Navigation อยู่ในตัวนี้เลยนะ จี พี เอส นะครับมีให้ครบเลยทุกคน ถัดลงมาทุกคนในส่วนของตัวแผงควบคุมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงควบคุมระบบปรับอากาศนะครับก็จะเป็นจอแสดงผลดิจิตอลจากตรงตรงจอตรงนี้เลยเนาะก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับเห็นไหม เปิดปิดแอร์นะครับแล้วก็สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวจอเนาะ ถัดลงมาในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างทุกคนก็จะเป็นเกียร์ออโต้ลักษณะหน้าตาตัวเกียร์ดูเข้าใจยากบางทีก็เข้าใจยากเนาะแต่เข้าใจง่ายทุกคนขับขี่ใช้งานง่ายนะครับแค่เหยียบเบรกก็หมุนได้เลยเนาะเห็นไหมเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเข้าเกียร์เดินหน้าทุกคนเข้าเกียร์ถอยหลังก็มีกล้องมาให้แบบนี้เลยเนาะ เห็นไหม สวยงามนะครับ อ่าเข้าเกียร์ N ทุกคนดึงเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนาะอันนี้นะครับแล้วก็ตัว auto brake hold อันนี้มีมีให้เนาะมาพร้อมกับตัวระบบ wireless charging นะครับอันนี้ก็มีมาให้แบตโทรศัพท์ใครใกล้หมดก็สามารถวางชาร์จแบตได้เลยนะอันนี้อันที่ขาดไปเลยไม่ได้ทุกคนสำหรับรถไฟฟ้านะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้มีมาให้หมดแล้วนะก็คือใส่ตัวซันรูฟนะครับมีมาให้แบบนี้เลยเนาะ นี่ซันรูฟยาวๆนะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่ดูน่าใช้งานสุดๆเนาะไม่ว่าใครที่จะคิดว่าอยากจะออกรถอยู่เนี่ยคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวความคุ้มค่าในส่วนของตัวการประหยัดน้ำมันเนาะคันนี้ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับประหยัดน้ำมันมากวิ่งได้ประมาณเกือบห้าร้อยกิโลนะครับคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบ safety ความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยเนาะมีระบบ safety ความปลอดภัยให้ครบเครื่องเลยนะถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างว่ามันจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรับชมกันเลยมาดูกันครับ โอเคครับทุกคนขึ้นมาอยู่ในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra คันนี้ของเราทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าชื่นชมนะครับคันนี้เนาะมาทำมาได้กว้างพอสมควรเลยนะในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับไม่แคบนะอันนี้นะครับเหลือพื้นที่นะครับเห็นไหมเหลือพื้นที่เยอะพอสมควรเลยเนาะใครนะครับที่มีอ่าเป็นผู้ใหญ่เนาะมานั่งอยู่ข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแคบจนเกินไปเนาะอะไรอย่างนี้นั่งไม่ได้นะครับความจริงมันนั่งได้นะเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตนะครับ ยู เอส บี อันนี้มีมาให้เนาะ นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็มีในส่วนของตัวที่พักแขนที่ใส่แก้วน้ำนะครับมีให้ครบเลยซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์ตัวรถทุกคนบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ORA Good Cat คันนี้นะใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ทุกคนไม่อยากไปออกป้ายแดงทุกคนอันนี้มาแค่ประมาณ หกหมื่น กิโลนะทุกคนมาออกคันนี้ก็ได้นะดูคันนี้ไว้นะครับเอาไว้หนึ่งในใจนะครับเก็บไว้ในใจได้เนาะอันนี้นะครับน่าใช้งานสุดๆเนาะซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนคันนี้นะผมบอกเลยทุกคนว่าขายเพียงแค่หกแสนปลายๆเท่านั้นนะ ORA Good Cat คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคนผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่กำลังอยากออกรถอยู่ทุกคนลองเช็คบูโรเช็คเครดิตกับทางเราได้เลยนะครับเช็คฟรีเนาะทุกคนสำหรับใครสนใจทุกคนลองติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ที่สำคัญทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมตามครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ